สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ทางร้านมีไฟฉายแบรนด์ Nitecore รุ่นใหม่มารีวิวให้ดูนะครับเป็นตระกูล MH Series ของ Nitecore นะครับนั่นก็คือ Nitecore ในชื่อรุ่น MH12 Pro นะครับตัว MH12 เคยผลิตมานานแล้วล่ะครับแต่ว่าตัว Pro เนี่ยออกมาใหม่เนี่ยมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนมาใช้หลอดชนิดใหม่ที่ทาง Nitecore ได้พัฒนาขึ้นมาเองจากแลบของ Nitecore เลยนะครับ เป็นหลอด LED ที่ทาง Nitecore ผลิตขึ้นมาเพื่อไฟฉาย LED โดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือหลอดตระกูล U-High LED นะครับไม่ใช่หลอด Cree LED หรือว่า Luminous SST หรือตระกูลก่อนหน้านี้ที่ทาง Nitecore เคยเอามาใช้งานนะครับแต่ว่าตัวนี้ทาง Nitecore เขามีแลบของเขาทดลองของเขาเองแล้วก็พัฒนาหลอดที่ชื่อว่า U-High LED มีหลายเบอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว MH12 Pro เนี่ยเขาได้หยิบหลอด U-High 40 LED มาใส่ในตัว MH12 Pro ไฟฉายหลอด LED ตัว U-High LED นี้มันแตกต่างจากหลอดอื่นๆยังไงนะครับบอกได้คร่าวๆเลยว่ามันเป็นเทคโนโลยีหลอดใหม่นะครับที่เขาใช้ตัวพื้นผิวเปล่งแสงนะครับเป็นวงกลม แทนที่จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนหลอดอื่นๆหลอดคลีหรือว่าหลอดลูมินัสซึ่งเป็นตารางสี่เหลี่ยมอย่างเห็นอย่างชัดเจนเวลาเรา ดูไฟฉายแล้วหงายตัวดูหลอดดูนะครับเราจะเห็นเป็นพื้นสี่เหลี่ยมนะครับชัดเจนมากแต่ nitecore mh12 pro พอมาเปลี่ยนเป็นใช้หลอด U-High 40 LED ปั๊บพื้นผิวเปล่งแสงเขาจะเป็นทรงกลมแทนนะครับและพอบวกกับเทคโนโลยีที่ทาง Nitecore เขาได้ใช้ตัวโคมสะท้อนแสงทรงกลมด้วยเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการเปล่งแสงของตัวหลอดเนี่ยสว่างเข้มและชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะ hotspot ตรงกลางของมันเนี่ยกลมชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวทางร้านจะมีคลิปรีวิวสินค้าตอนท้ายให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างแสงตอนกลางคืนนะครับกลมยังไงเดี๋ยวลองดูได้มันจะดูลักษณะกลมแล้วก็พุ่งโตด้วย เป็นวงกลมทรงกลมโตเลยนะครับชัดเจนมากนะครับประสิทธิภาพในการเปล่งแสงมันจะดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆที่เป็นหลอดเหลี่ยมนั่นเองนะครับนี่ก็คือทาง Nitecore เขาพัฒนามาเขามีแลบของเขาชื่อว่า Night Lab นะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอเขามีความสว่างที่เพิ่มมากขึ้นจากชุดหลอดที่เขาออกแบบมาแล้วเนี่ย output ที่เขาให้มาเนี่ยสำหรับไฟฉายรุ่นนี้ใช้แบตเพียงก้อนเดียวนะครับนั่นก็คือแบตเบอร์ 21700 นะครับแต่ว่าของ Nitecore เขาจะชื่อว่ารหัส NL2153HP Lithium Ion Battery นั่นหมายความว่า จริงๆถ้าเกิดใครเคยเล่นไฟฉายของ Nitecore พอเห็นรหัส NL2153 เนี่ยหมายความว่าเขาใช้แบตเตอรี่เบอร์ 21700 50 53 คือ 5,300 มิลลิแอมนะครับ เป็นรุ่นแรก ๆ เลยที่ใช้ความจุ 5,300 มิลลิแอมและเทคโนโลยีก่อนหน้านี้เบอร์ 21700 เนี่ยมันได้แบตเตอรี่แค่ 5,000 มิลลิแอมสูงสุดแล้วนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วครับ แต่รุ่นนี้พอความสว่างมันสูงมากนะครับ หลอดเทคโนโลยีใหม่นะครับ output สูงสุดเขา 3,300 ลูเมนนะครับ เพราะฉะนั้นแบตจึงต้องทำมารองรับเรื่องความสว่างแล้วก็runtime ด้วยนะครับ และอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นว่าพอเขาเปลี่ยนเป็นหลอด U-High LED เนี่ย การระยะตัวนี้มันมีจุดเด่น แม้จะกระบอกทรงเหมือนไฟฉายขนาดกระทัดรัดทั่วไปโคมไม่ใหญ่ แต่ด้วยเทคโนโลยีหลอดและโคมของเขาเนี่ยทำให้ได้output แสงที่พุ่งไกลถึง 505 เมตรเลยนะครับ เป็นไฟฉายที่ถือว่าเป็นไฟฉายไซส์กระทัดรัดที่พุ่งได้ไกลมากๆรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆนะครับตัวนี้นะครับภูมิใจนำเสนอนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ เขาก็จะบอกว่าสิ่งที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ 21700 นะครับ และก็ยังรองรับถ่านเบอร์ CR123 ที่เป็นถ่านไซส์ครึ่งหนึ่งของ 18650นะ2ก้อนนะครับ หรือว่า RCR 123 2 ก้อนก็ได้นะครับ แถมสายชาร์จ USB-C มาให้ แล้วก็ตัวซองไนลอนนะครับ ด้านหลังก็จะบอกคุณสมบัตินะครับ ปุ่มกดเป็นยังไง แล้วก็tail ฝาตัวท้ายก็บอกเป็นแบบเว้าปุ่มกด แต่ว่าวางตั้งแบบ tail stand ได้นะครับ พอร์ตด้านชาร์จอยู่ด้านข้างนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกสเปคนะครับว่าระยะ output ความสว่าง output 3,300 นะครับ ระยะพุ่ง 505 เมตร แล้วก็มาตรฐานการกระแทก 1 เมตรนะครับ กันฝุ่นกันน้ำ IP68 นั่นเองครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมา unbox ตัวสินค้าให้ดูเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับกำลังเปิดกล่องแพ็กเกจออกมาเนี่ยเราเจอคู่มือการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับข้างในซองของ Nitecore เนี่ยเขาจะมีคลิปเหน็บนะครับมาให้นะครับตัวนี้แล้วก็สายคล้องไฟฉายนะครับตัวนี้นะครับนี่มาให้แล้วก็อะไหล่ยาง O-ring นะครับ สายชาร์จที่เป็น USB Type C นะครับตัวนี้ชาร์จ Type C นะครับสายของ Nitecore นะครับแล้วก็อันหนึ่งก็จะเป็นซองไนลอนมาตรฐานของ Nitecore นะครับรุ่นใหม่สวยนะครับซองตัวนี้ตัดเย็บสวยงามมากนะครับนี่นะครับโอเคนะครับตัวไฟฉายนะครับนี่นะครับให้ดูในเวลาอยู่ในมือผมนี่ครับประมาณนี้นะครับไซส์นะครับจริงๆเป็นไฟฉายที่เขาเรียกว่าเป็น compact flashlight นะครับของ Nitecore เขาดีไซน์มาตัวนี้เน้นให้เป็นไฟฉายที่เขาเรียกว่าขนาดกระทัดรัดนะครับยาว 13.85 เซนติเมตรนะครับแล้วก็หัวประมาณ 2.7 เซนติเมตรนะครับและสิ่งที่ผมพูดไปตอนต้นที่ผมบอกว่าทาง Nitecore หรือว่าทาง Night Lab ของ Nitecore เนี่ยที่เขาดีไซน์หลอดขึ้นมาเนี่ยที่เรียกว่าหลอด U-High LED นะครับตัวนี้รหัส U-High 40 นะครับมันมีเบอร์อื่นด้วย แต่ว่ารุ่นนี้ใช้หลอดเบอร์ 40 U-High 40 นะครับให้สังเกตตรงกลางที่เป็นสีเหลืองวงกลมก็คือหลอดของเขาเนี่ยสังเกตได้ไหมครับว่ามันเป็นวงกลมแทนที่จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนหลอด Cree หรือหลอด Luminous ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับปกติพวกหลอดพวกนั้นฐานหลอดเขาจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัวพื้นที่เปล่งแสงเขาจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่า U-High เนี่ย จะเป็นพื้นที่เปล่งแสงเป็นทรงกลมนะครับแล้วก็มีตัวโคมที่เขาได้สะท้อนเนี่ยเป็นรูปทรงกลมเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เขาไม่ต้องมีหัวไฟฉายที่มีขนาดใหญ่ โคมไม่ต้องลึกมาก แต่ เทคโนโลยีตัวนี้เทคโนโลยีหลอดตัวนี้ทำให้พื้นที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยสะท้อนแสงออกไปได้อย่างไกลมากนะครับ ตัวนี้สเปค 505 เมตรไปลอง test มา สว่างพุ่งกลมเป็นลำดีมากๆ นี่คือข้อแตกต่างนะครับของหลอด U-High แล้วก็หลอดทั่ว Cree ทั่วไปอย่างตัวนี้นะครับ หลอดรุ่นเดิมรุ่นก่อนหน้านี้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 4 หลอดเป็น P20IX นะครับ ตัวนี้สังเกตดูนะครับ หลอดตัวฐานหลอดเราไม่ต้องไปมองนะครับ ฐานหลอดด้านใน ตัวสเปคหลอดด้านตรงกลางที่เป็น 4 หลอด สังเกตว่าจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมด้านในนะครับ ก็คือหลอดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ4หลอดก็สี่เหลี่ยมทั้ง 4 หลอดนะครับ แต่ตัวนี้ หลอดเป็นหลอดกลมแล้วนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ body นะครับ สิ่งที่โดดเด่นมากๆของรุ่นนี้คือ body ของเขา เป็นรุ่นแรกๆของ Nitecore แล้วมั้งที่ดีไซน์ตัว body ใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ทรงคล้ายๆเกลียวนะครับ สวยมากนะครับเขาเซาะร่อง CNC ตัวนี้ความหนา 1มิลลิเมตรเลยนะครับ ตามสเปค จับดูแบบ มีความ สากแล้วก็ รู้ได้เลยครับว่ามันช่วยทำให้จับได้อย่างถนัดมือและที่สำคัญเลยนะครับ พื้นที่ตรงกลางเนี่ยเป็นตัวครีบที่ช่วยในการระบายความร้อนจากชุดหัวด้วยแม้แต่ว่าหัวมันไม่มีครีบเลย ตรงนี้ร้อนจัดที่สุด แต่ว่าในขณะเดียวกันเราสามารถถือที่ body โดยที่ความร้อนน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ ลอง test แล้วน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาท้ายเนี่ยครับรองรับการใช้งานแบบ tail stand ได้นะครับ เปิดใช้งานแบบ tail stand ได้นะครับ แล้วก็ดีไซน์เป็น U shape เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ มีช่องใส่สายคล้องให้นะครับ ตัวนี้ปุ่มกดดีไซน์กดง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ รองรับฟังก์ชัน momentary on กดค้างครึ่งจังหวะปล่อยนิ้ว ปลดค้างครึ่งจังหวะ on ปล่อยนิ้วแสงดับนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวมันจริงๆ มันจะไม่เชิงหัว clown นะครับ แต่ว่าก็จะมีความดุดันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าสวยงาม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่โดดเด่นของเขานะครับ นอกจาก ปุ่มจะมี 2 ปุ่มกดนะครับ เป็น dual switch ก็คือฝาสวิตช์ท้าย ใช้สำหรับเปิดปิดแล้วก็ momentary ปุ่มตรงด้านหัวไฟฉายเนี่ยเป็นปุ่มโหมดนะครับ เป็นปุ่มโหมดสำหรับเลือกใช้งาน โหมดที่จะใช้งานนะครับ ทั้ง การเปลี่ยนระดับแสงแล้วก็มันจะมีตัวนี้เขาจะเตรียมเขาเรียกว่าโหมดมาให้ใช้งาน 2 โหมดหลักนะครับ เหมือนไฟฉาย Nitecore รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ที่เรียกว่ามีโหมดให้ใช้ทั้ง Daily Mode ที่เป็นโหมดใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ Tactical Mode สำหรับคนที่ต้องการใช้ไฟฉายในเชิงยุทธวิธีนะครับ สามารถเลือกปรับได้ว่าเราอยากใช้งานในเชิง Daily Mode หรือว่า Tactical Mode นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตรงข้างๆปุ่มสวิตช์ซ้ายขวาตัวนี้มีนัยยะอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแผงไฟ LED นะครับ อย่างฝั่งซ้ายของสวิตช์ตัวนี้มันจะเขียนว่า output นั่นก็หมายความว่าเวลาเราเปิดใช้งานนะครับ มันจะโชว์ระดับ output ให้เรามี 4 ระดับนะครับ แต่ละระดับก็จะอย่างเช่น ถ้าเป็นติดมา 1 หลอดก็จะเป็นโหมด low อีกติด 2 หลอดก็เป็น medium 3 หลอดก็เป็น high 4 หลอดก็เป็น turbo นะครับ ส่วนฝั่งนี้ด้านขวาก็จะเขียนว่าแบตเตอรี่นะครับ นั่นก็หมายความว่ามี 4 ระดับเหมือนกัน ก็บอกระดับแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ดวงละ 25%และที่สำคัญคือเวลาเราเปิดใช้งานมันติดค้างทั้งระดับแบตเตอรี่และก็ระดับโหมดด้วยทำให้เรารู้ว่าขณะนี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ อยู่ที่โหมดไหน ดูได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนๆ ส่วนใหญ่ติดปั๊บไม่เกิน 3 วินาทีจะดับลงไปเอง แต่รุ่นนี้จะติดค้างให้เราเลยนะครับอีกจุดหนึ่งด้านบนเขาจะเขียนว่า MH12 Pro เห็นไหมครับ U High LED นะครับนี่นะครับเขาจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นหลอดที่ใช้ U High LED นะครับแล้วก็ถัดมาด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะมีพอร์ตชาร์จที่เป็น USB นะครับ ที่เป็น USB Type C นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดเป็นจุกยางนะครับ กันฝุ่นกันน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้มาตรฐาน IP68 นะครับ ตัวนี้นี่จุกยางตรงนี้นะครับ เวลาเราต้องการชาร์จนะครับ ต่อมาแบตเตอรี่นะครับ เปิดฝาท้ายมานะครับ อันนี้ฝั่งขั้วลบนะครับ สังเกตว่าขั้วสปริงเขาใหญ่มากนะครับ รองรับกระแสไฟที่เดินได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้แผ่นกั้นขั้วแบตตัวนี้เอาออกได้เลยนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ อยากให้ดูแบตเตอรี่นะครับ เป็นตัวรุ่นแรก ๆ ที่แถมแบตเตอรี่ความจุ 5,300 มิลลิแอมมาให้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับ ความจุสูงมากนะครับ ตัวนี้ฝั่งขั้วบวกอยู่นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นฝั่งขั้วบวก เป็นตัวกันใส่แบตเตอรี่กับขั้วด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ค่อยๆใส่เข้าไปอย่าใส่มันกระแทกนะครับ ช่วยถนอมไฟฉายได้เยอะเลยนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็หมุนให้แน่นนะครับโอเค เท่านี้ไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นเลยนะครับว่าฝาท้ายตัวนี้มันเป็นเขาเรียก tactical tail switch นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดสวิตช์นะครับ เวลาเราจะใช้งานเนี่ย อย่างเช่น ฝาท้ายตัวนี้เขามีให้กด 2 ฟังก์ชันก็คือกดค้างครึ่งจังหวะ หรือกดจมลงไปสุดดังคลิกแบบนี้ได้เลย คลิก on คลิก off แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรากดค้างครึ่งจังหวะแสงจะติดจนกว่าเราจะปล่อยนิ้วเขาเรียกว่า momentary on นะครับ ค้างนะครับ ปล่อยนิ้วดับนะครับ อันนี้คือคลิก momentary แต่ถ้าเราเปิดค้างเลยก็กดจิ้มลงไปสุดนะครับ ดังคลิก แล้วก็ปล่อยนิ้วมันก็จะติดค้างแบบนี้นะครับ กดอีกทีหนึ่งก็ off นะครับ ทีนี้ให้สังเกต Hotspot ตรงกลางที่ผมแจ้งไปนะครับ ชัดมากนะครับ นี่คือแค่โหมดต่ำนะครับ รู้ได้ไงว่าโหมดต่ำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนี้ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับ มันจะมีไฟ LED output อยู่นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ไฟสีฟ้าติด 1 ดวงก็คืออยู่ที่โหมด low อยู่นะครับ ตอนนี้แค่โหมด low นะครับ คุณสามารถเห็น hotspot ที่ชัดมากนะครับ ในขณะที่ spill ด้านล่างนะครับ สังเกตดูนะครับ spill ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ปกติไฟฉายพุ่งแสงมันจะไม่ค่อยกว้าง แต่ตัวนี้ถ้าเรายกสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย spill จะกว้างขึ้นมากๆตามด้วยนะครับ ในขณะที่ spot ก็โอ้โหชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่แค่โหมดต่ำนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องไล่โหมดนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ ตัวนี้ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้น ตัว MH12 Pro เนี่ยเขาเตรียมเขาเรียกว่าโหมดการใช้งานมาให้ 2 โหมดหลักก็คือ Daily Mode หรือว่าโหมดชีวิตที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกๆวันคำว่า Daily Mode เนี่ยเขาก็จะมีตัวระดับแสงมาให้ตั้งแต่ต่ำกลางสูงเทอร์โบนะครับ strobe นะครับมาให้ครบพร้อมใช้นะครับ แถมยังมีตัวแสงพิเศษนะครับ ก็คือแสงกระพริบ strobe beacon ที่แสดงตำแหน่งที่ตั้งนะครับ แล้วก็ SOS สัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับ สามารถเปิดได้หมดเลยพูดง่ายๆว่า Daily Mode เนี่ยตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปหาสูงสุด แล้วก็กระพริบอีก 3 รูปแบบนะครับ ก็คือ Daily Mode ที่เป็นซึ่งเป็นค่ามาตรฐานมาจากโรงงาน คุณสามารถเปิดใช้งานได้ตั้งแต่ระดับต่ำสุดจนไปถึงระดับสูงสุด แล้วก็กระพริบอีก 3 รูปแบบ ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดหลักที่เขาให้เลือกใช้ก็คือ Tactical Mode หรือว่าโหมดยุทธวิธี โหมดยุทธวิธีเนี่ยเขาก็จะมีแสงตั้งแต่ต่ำสุดให้เหมือนกัน Ultra Low Low Medium High Turbo บวกกับกระพริบ strobe แค่กระพริบรูปแบบเดียวนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง Daily Mode และ Tactical Mode นะครับ พูดง่ายว่า Daily Mode มีให้ครบเลยนะครับ ทุกระดับแสงเบาไปหาสว่างสุด แล้วก็กระพริบทั้งหมดเลย 3 รูปแบบ ในขณะที่ Tactical Mode มีระดับต่ำสุด Ultra Low ไปจนถึง Turbo แต่มีกระพริบแค่ strobe เท่านั้นนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของ Daily Mode และ Tactical Mode นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อีกโหมดหนึ่งที่มันจะเป็นโหมดที่ซ่อนอยู่ที่เรียกว่าระดับแสงที่ซ่อนอยู่ดีกว่า ระดับแสงที่เรียกว่า Ultra Low หรือว่าต่ำสุดเนี่ย โหมดแสง Ultra Low ต่ำสุดเนี่ยเราต้องกดพิเศษกว่าตัวระดับแสงอื่น ซึ่งเราจะมาผมจะสอนให้เลยตอนนี้เลยนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยรุ่นแสงระดับอื่นเนี่ยต้องกดไล่ที่ปุ่มโหมดไปเรื่อยๆ ตอนเวลาเราเปิดใช้งานแล้ว แต่ Ultra Low เนี่ยเวลาจะเปิดใช้งานพิเศษหน่อยก็คือ เราต้องกดปุ่มโหมดค้างเอาไว้ พร้อมกับในขณะที่อีกมือหนึ่งเรากดปุ่ม power switch แสงมันจะติดสว่างขึ้นมาที่โหมด Ultra Low เห็นไหมครับ ติดขึ้นมาแล้ว Ultra Low ทันที นี่คือการเปิดโหมด Ultra Low นะครับ เท่านั้นวิธีนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดใช้งาน Ultra Low แล้วเนี่ยสังเกตว่ามันจะเบาเห็นไหมฮะ เอาไว้ใช้ฉุกเฉินได้ในเวลาในเต็นท์ไม่ต้องการกวนสายตาคนอื่นนะครับ หาของนิดๆหน่อยพอได้นะครับ ไฟแสดงแบตเตอรี่ก็ยังติดปกตินะครับ ไฟแสดง level output มันจะใช้ไฟดวงเดียวกันกับระดับ low นะครับ ก็คือ 1 ดวงนะครับ นี่คือ Ultra Low นะครับ โอเคนะครับ ผมกดปิดไปนี่ก็ออกจากฟังก์ชัน Ultra Low เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ขณะนี้ค่ามาตรฐานของไฟฉายนะครับ โหมดหลักเขาจะอยู่ที่ Daily Mode หรือว่าโหมดที่ใช้ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนไปใช้ Tactical Mode นะครับ วิธีการเลือกโหมด Tactical หรือว่าDaily Mode เนี่ยทำได้โดยทำเหมือนตอนเรากด Ultra Low เมื่อกี้เลยนะครับ กดปุ่ม Ultra Low ค้างกดปุ่มโหมดค้างไว้ ตามด้วยกดปุ่ม Power นะครับ แต่ให้กดปุ่มโหมดค้างไว้อย่างน้อย 5 วินาทีนะครับ ไฟมันจะกระพริบตอบรับเรานะครับ ถ้ากระพริบ 2 ครั้ง มันจะเข้าสู่ Tactical Mode นะครับ ถ้ากระพริบครั้งเดียวเป็น Daily Mode นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราในค่ามาตรฐานตอนนี้เราเปิดใช้งานอยู่ที่ Daily Mode นะครับ ผมต้องการเปลี่ยนไปเป็น Tactical Mode นะครับ ผมก็กดปุ่มโหมดนี้ค้างไว้นะครับ ตามด้วยปุ่ม Power นะครับ ไฟจะติดขึ้นมาที่โหมด Ultra Low แบบนี้แล้วผมค้างไว้ถืออย่างเงี้ย5วินาที มันจะกระพริบ 2 ครั้ง แค่นี้เองนะครับ พอมันกระพริบ 2 ครั้งมันจะติดค้างที่ Ultra Low เหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนสวิตช์จาก Daily Mode เป็น Tactical Mode เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เป็น Tactical Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเค พอเข้าสู่ Tactical Mode เนี่ย อย่างที่บอกไป Tactical Mode ก็จะมีระดับแสงตั้งแต่ Ultra Low Low Medium High Turbo และ Strobe นะครับ ซึ่งผมก็สามารถกดไล่โหมดได้นะครับ นี่ Ultra Low จาก Ultra Low มันจะเปลี่ยนเป็นแสง Turbo นะครับ High Medium Low นะครับ แล้วก็วนกลับไปที่ Turbo High Medium Low นะครับ อันนี้เราอยู่ใน Tactical Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ โอเค ต่อมาถ้าผมต้องการกลับสวิตช์กลับไปที่ Daily Mode เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ กดปุ่มโหมดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ ให้มันติดที่ Ultra Low แล้วก็รอมันกระพริบหนึ่งครั้ง มันกระพริบหนึ่งครั้งแล้วมันก็ติดค้างที่ Ultra Low ตอนนี้เราก็ย้ายกลับมาที่ Daily Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ Daily Mode มันก็จะเวลาต้องการเปลี่ยนระดับแสงนะครับ เราก็ไล่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ low นะครับ medium high turbo นะครับ วนกลับไปที่ low medium high turbo ผมจะให้ดูตรง status ที่หลอดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันไฟ output มันจะติดสีน้ำเงินสีดวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่นะฮะ ถ้าผมไล่ใหม่นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งมันจะกลับไปที่ low นะครับ ไฟสีฟ้าก็ติด 1 ดวงนะครับ กดอีกทีหนึ่ง Medium นะครับ กดอีกทีหนึ่ง High กดอีกทีหนึ่ง Turbo เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ เพราะเราใช้งานอยู่ที่ Daily Mode อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า รุ่นนี้พอเราใช้งานเนี่ยเราสามารถกดค้างครึ่งจังหวะใช้งานแบบ Momentary ได้ พอ Momentary เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ Memory หรือว่าความจำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ Daily Mode นะครับ Memory มันจะจำได้ ตั้งแต่ ต่ำกลางสูงเทอร์โบแล้วก็ตัว strobe นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ถ้าผมตอนนี้เราอยู่ที่เทอร์โบนะครับ เปิดมาอีกทีก็จะเป็นเทอร์โบถ้าเป็น Memory นะครับแบบนี้นะครับ นี่ถ้าผมเปลี่ยนโหมดไปเป็น low นะครับ ตอนนี้เป็น low นะครับ ผมปิดไปนะครับ กดค้างครึ่งจังหวะ มันก็จะเป็น low เหมือนเดิมเห็นไหมครับ เพราะว่ามันมี Memory จำโหมดตั้งแต่ low medium high turbo นะครับ นี่ อันนี้ low แล้วก็ย้ายมา medium high ตอนนี้อยู่ที่ high นะครับ กดปิดไป กดค้างครึ่งจังหวะใหม่ ก็เป็น high เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันมี memory จำโหมดนะครับ แต่ว่า memory ของตัว daily mode เนี่ยมันจะจำ low medium high turbo แล้วก็ strobe นะครับ เท่านั้นนะครับ ตัว กระพริบแบบอื่นจะไม่จำนะครับ ในขณะที่โหมดยุทธวิธีหรือว่าโหมด tactical เนี่ย มันจะจำเฉพาะ Turbo กับ strobe เท่านั้น โหมดอื่นไม่สนใจเลยนะครับ มันจำแค่เทอร์โบกับ strobe 2อย่างเท่านั้นนะครับสำหรับ tactical mode นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโหมดพิเศษที่เป็นแสงกระพริบนั่นเองนะครับ ก็คือในขณะที่ เราอยู่ที่โหมด daily mode แบบนี้เรากดเปิด on ขึ้นมาสักแสงระดับใดระดับหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเราให้กดปุ่มโหมดค้างเอาไว้นะครับ กดค้างไว้แบบนี้นะครับ มันจะกระพริบจนมันจะกระพริบจาก strobe แล้วก็ไล่ไปที่ beacon แล้วก็ไล่ไปที่ SOS นะครับ อันนี้ strobe นะครับ beacon นะครับ อันนี้ beacon กำลังกระพริบอยู่นะแล้วก็เป็น SOS ที่กระพริบช้า เราต้องการกระพริบแบบไหนนะครับ ให้เราปล่อย นิ้วได้เลยนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมรอมันกระพริบ อันนี้ strobe อยู่นะครับ ต่อมาเป็น beacon อันนี้ beacon ผมปล่อยนิ้ว ผมต้องการใช้ beacon นี่คือ beacon นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่เป็นโหมดพิเศษก็คือโหมดกระพริบ strobe beacon และก็ SOS ที่อยู่ใน Daily Mode นั่นเองนะครับ ในขณะที่ตัว โหมดยุทธวิธีหรือว่า Tactical Mode เนี่ย ถ้าเรา จะไปใช้ Tactical Mode นะครับ ก็คือกดปุ่มโหมดค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม power ให้มันกระพริบ 2 ครั้ง อันนี้เข้าสู่ Tactical Mode แล้วนะครับ ผมกดเปิดแสงขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาโหมดใดโหมดหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็กดค้างไว้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ มันจะมีแค่กระพริบ strobe อย่างเดียวอย่างที่บอกไป เพราะว่าโหมดตัว ที่เป็น tactical mode เนี่ยมีแสงกระพริบแบบเดียวคือ strobe นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ momentary นะครับ กดค้างครึ่งจังหวะเมื่อกี้มันอยู่ที่ strobe ใช่ไหมครับ กดค้างยังไงมันก็เป็น กระพริบ strobe เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันมี memory จำโหมดที่เป็น strobe และก็ turbo เท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนนะครับ กดแตะออกไปย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วผมก็ไล่โหมด สมมุติว่าผมอยู่ที่โหมด ต่ำสุดแบบนี้ ในขณะที่เราอยู่ tactical mode นะครับ ถ้าเรากดปิดไปเนี่ย แล้วเรากดค้างเพื่อจะไปเปิดใช้งานคล้ายๆ daily mode ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะจำเป็น turbo หรือ strobe เท่านั้นนะครับ พอเรากดค้างครึ่งจังหวะ มันจะกลายเป็น turbo ให้แทนนะครับ เพราะว่า memory มันจำแค่ turbo กับ strobe เท่านั้นนะครับ นี่คือคุณลักษณะพิเศษของโหมดพิเศษในที่อยู่ใน tactical mode นะครับ สรุปนะครับ บางคนอาจจะงงถ้าไม่เคยใช้นะครับ แต่เอาง่ายๆ โหมดหลักที่เขาเตรียมให้นะครับ มี 2 โหมดหลักก็คือ daily mode แสงก็จะเริ่มตั้งแต่ ultra low low medium high turbo strobe beacon SOS ครบทุกฟังก์ชัน ทุกโหมด ทุกระดับแสง อีกโหมดหลักโหมดหนึ่งที่เรียกว่า tactical mode นะครับ tactical mode หรือว่าโหมดยุทธวิธี ก็จะมีแสง ultra low low medium high turbo และ strobe เท่านั้น Memory จะจำใน daily mode เนี่ยจะ จำจนถึง strobe เท่านั้นนะครับ แต่ในขณะที่ tactical mode เนี่ย memory จะจำเฉพาะ turbo และ strobe เท่านั้นนั่นเองครับ นี่คือสรุปคร่าวๆ ถ้าใครงงๆ ซื้อไปลองใช้ดูได้นะครับ ผมทำวิธีใช้งานอย่างละเอียดให้ที่หน้าเว็บไซต์ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคอีกอันหนึ่งที่อยากให้สังเกตนะครับ นี่นะเวลาเปิดใช้งานนะครับแบตเตอรี่โชว์อยู่ตลอดเวลาที่ผมบอกนะครับมันจะไม่ดับลงไปเห็นไหมครับระดับแบตเตอรี่ 4 ดวง ระดับแรงดันเลเวลที่เปิดใช้งานอยู่ณขณะนั้นนั่นเองนะครับ ให้ดูเทอร์โบอีกครั้งหนึ่งที่เป็นแสง spot hot spot ตรงกลางเห็นไหมครับ เป็นกลมดวงกลมใหญ่ ไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ว่ามันเข้มนะครับ แสงมันจะเข้มมากนะครับ แสงก็ชัดค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของการชาร์จนะครับ ก็คือเปิดจุกยางช่องชาร์จออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาอะแดปเตอร์ หรือ power bank นะครับ สายชาร์จที่เป็น Type C ของโทรศัพท์ Android ก็ได้นะครับ เสียบชาร์จเข้าไปนะครับ ไฟแสดงสถานะขณะชาร์จจะเป็นแบบนี้นะครับ ติดตั้งแต่ดวงแรกแล้วก็กระพริบไปเลยไปเรื่อยๆตามระดับแรงดันที่เหลือนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีระดับแรงดันอย่างน้อย 75% นะครับ แล้วก็กระพริบดวงสุดท้าย ก็จะเป็นการชาร์จระหว่าง 75-100% นั่นเองนะครับ พอชาร์จเต็มมันจะติดค้าง 4 ดวงนะครับผม โอเคนะครับ แต่ละดวงแทนปริมาณแบตประมาณ 25% นะครับ โอเค อีกอันหนึ่งที่มันไม่มีในคู่มือแล้วก็อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับ สำหรับ การพกพา MH12 Pro นะครับ มันไม่มีฟังก์ชันล็อกปุ่มกด เพราะฉะนั้นเวลาเราพกพาผมแนะนำนะครับ ให้คลายฝาท้ายลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้วงจรมันทำงานครบวงจรมันก็จะไม่ติดนะครับ เวลาเราพกพาเนี่ยแน่นอนนะครับ มันอาจจะเป็นเผลอโดนแบบนี้ไปเรื่อยๆ กินแบตนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ ติดค้างแล้วก็เกิดความร้อนสะสมนะครับ ทีนี้อีกฟังก์ชันหนึ่ง นอกจากการคลายฝาท้ายแล้วนะครับ ฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์มากๆของรุ่นนี้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า Sensor Protection Function นะครับ ตรงข้างในเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราเปิดใช้งานระดับแสงที่เป็น High หรือว่า Turbo นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ถ้าเราไปจ่อใกล้วัตถุมากๆ มันจะ drop แสงลงเห็นไหมครับ พอเราห่างออกมามันก็สว่างเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับมัน drop ลงเรียบร้อยแล้ว พอยกขึ้นมาปุ๊บก็สว่างจ้าเหมือนเดิม เป็นการป้องกันนะครับ เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยมันอาจจะเกิดความร้อนสะสมด้านหน้ามาก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้มาให้ เป็น Sensor Protection Function ที่ดีมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะร้อนจัดมากเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเกิดความร้อนสะสม แล้วเกิดเราไปพกใส่กระเป๋ามันอาจจะเกิดการลุกไหม้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนพกพาทุกครั้งเปิด on ขึ้นมาก่อน และคลายฝาท้ายให้เล็กน้อยให้มันดับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เราคลายแค่คลิกเดียวคลิกเดียวนะครับ ไฟฉายเวลาเราพกแบบนี้พอมันเผลอไปโดนก็ไม่ติดแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวละ เวลาเราจะใช้งานเราก็แค่หมุนกลับเข้าไป แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ นี่คือข้อแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับการพกพา nitecore mh12 pro นะครับ ใครสนใจก็ผมมีโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ แถมโคมเทียนยางตัวนี้ให้ แต่ว่า มีจำกัดนะครับ ใครสั่งก่อนก็เอาไปก่อนนะครับ ตัวนี้หมดแล้วก็ตามนั้นเลยนะ <laughs> หมดแล้วก็หมดเลยนี่ครับ มีประโยชน์มากๆนะครับ ใช้ตั้งเป็นโคมได้สบายนะครับ แต่ว่า ไม่เหมาะกับการเปิดใช้แสงสว่างมากนะครับ มันจะร้อนจัดนะครับ ใช้เบาๆก็พอนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้งเปิดใช้งานได้เลยนะครับ เป็นโคมเทียนสวยๆได้เลยนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ แล้วก็ลองดูตัวอย่างแสงท้ายคลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ